พูดให้คิด กวินทร์ ถึง ทัพช้างศึก เหตุฉาวแลกหมัด อินโดนีเซีย นัดชิงซีเกม จากเหตุการณ์ฉาวที่เกิดขึ้นระหว่างเกมฟุตบอลชายซีเกม 2023 นัดชิงเหรียญทองระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในศึกซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาเมื่อวันอังคารที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยในเกมได้เกิดความวุ่นวายที่บริเวณข้างสนามจนบานปลายถึงขั้นทะเลาะวิวาทกันระหว่างทั้งสองทีมจนสุดท้ายกรรมการต้องแจกใบแดงถึง 7 ใบเพื่อยุติความวุ่นวายดังกล่าวก่อนที่จะกลับมาแข่งขันกันต่อซึ่งผลสุดท้าย ทัพช้างศึก ที่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าเป็นฝ่ายแพ้ไปในช่วงต่อเวลาพิเศษ 2-5 คว้าเหรียญเงินมาครอง ซึ่งหลังจบเกม ตอง กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ปัจจุบันสังกัดเมืองทองยูไนเต็ดสโมสรในศึกไทยลีกได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจ ผมในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติและบุคลากรคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยขอให้ความเห็นถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้ากระทบใครขออภัยด้วยนะครับ การควบคุมอารมณ์และการแสดงออกอย่างมีวุฒิภาวะถือว่าเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่บุคลากรฟุตบอลควรมีเพราะความหมายของพวกเราคือทีม พวกเราไปในนามทีมชาติไทยเป็นตัวแทนที่ภาคภูมิใจของคนไทยที่พวกเขารอชื่นชมไม่ได้ในมิติของการแพ้ชนะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเป็นตัวอย่างที่ดีและที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการที่มีคนมาดู นั่นคือเขาให้เกียรติเรา ฟุตบอลเป็นอาชีพที่มีเกียรติเป็นอาชีพที่ถือว่าเป็นตัวอย่างของเยาวชนและเป็นสื่อกลางที่ใช้ขับเคลื่อนสังคมขอให้วันนี้เป็นบทเรียนให้ปรับปรุงและขอให้ไม่เกิดขึ้นอีกครับนายด่านวัย 33 ปีกล่าว